สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการรวมข้อมูลแบบนี้ครับ สมมุติว่าเรามีข้อมูลเป็นข้อมูลสินค้านะครับ แล้วก็เป็นสินค้าที่ขายได้นะครับ ขายได้เป็นกี่ชิ้นแบบนี้ครับ เรามีอยู่ด้วยกัน 3 Sheet นะครับ จะมี Sheet ของเดือน Jan เดือน Feb แล้วก็เดือน March ครับ เราต้องการจะรวมข้อมูลทั้งหมดนะครับ เพื่ออาจจะเอาไปทำเป็น pivot table นะครับ นี่จะรวมยังไงนะครับ ถ้าเกิดข้อมูลน้อยก็อาจจะไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าข้อมูลเยอะๆเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ไม่ค่อย make sense ที่เราจะไป copy ข้อมูลนะครับ แบบนี้ Ctrl C แล้วก็มาวาง ต่อลงไปแบบนี้ แล้วไป copy ของอีก Sheet หนึ่งแล้วก็มาวางต่อกันไป ผม undo นะ Ctrl Z จะมีเทคนิคการใช้งานตัว Power Query ครับ มาฝากกันนะครับ ข้อมูลนะครับ ชื่อคอลัมน์เนี่ยจะเหมือนกันทั้งหมด นี่เห็นไหมคอลัมน์ A คอลัมน์ B นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น ตรงนี้ก็เหมือนกันเลยนะครับ ชื่อคอลัมน์เหมือนกันเลย ปกติใน Power Query เนี่ยเราจะนะครับสามารถที่จะ append ได้นะครับ แต่ว่าจะมีอีกเทคนิคหนึ่งจะเอามาฝากกันนะครับ วิธีการครับ อันนี้เหมือนกันหมดเลยนะ เราจะไม่ทำการ Copy นะครับ วิธีการที่ 1 คือเราทำการ create ข้อมูลทั้งหมดให้เป็น table ก่อนครับ กด Ctrl T ครับ Ctrl T นะ แล้วก็เช็คหัว row ที่ 1 ครับ ว่าถ้าหัวตารางเนี่ยถูกต้องนะครับ ก็สามารถที่จะติ๊กตรงนี้ได้เลย my table has header ครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ แบบนี้ทำเช่นเดียวกันกับตารางที่ 2 ครับ กด Ctrl T แล้วก็โอเค ตารางที่ 3 เช่นเดียวกันครับ กด Ctrl T แบบนี้แล้วก็โอเคนะครับ ก็จะได้ table นะครับ อาจจะไปตั้งชื่อก็ได้นะครับ ชื่อ table ถ้าใครอยากตั้งชื่อ table ก็คลิกที่ table นะครับ แล้วก็ไปที่ table design แล้วก็ตั้งชื่อตรงนี้นะครับ แต่ในที่นี้ผมจะไม่ตั้งชื่อนะโอเค คลิกที่ข้อมูลครับ ที่ตัวไหนก็ได้ครับ ที่ table ไหนก็ได้ ตอนนี้ทั้งข้อมูลทั้ง 3 Sheet นี้เป็น table หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ คลิกนะครับ แล้วก็ไปที่ data ครับ แล้วก็ไปที่ get data แล้วก็เลือกเป็น from other source ครับ เลือกเป็น blank query แบบนี้ครับ นะครับ เราจะใช้ฟังก์ชันของ Power Query ครับ วิธีการขยายตรงนี้ครับ กด Ctrl Shift แล้วก็บวกครับ นี่ มันก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ ใหญ่เล็ก Ctrl Shift บวกนะครับ พิมพ์เท่ากับครับ แล้วก็ Excel ครับ เมื่อพิมพ์แบบนี้นะครับ ก็จะมีนะครับ จะมีชื่อฟังก์ชันขึ้นมาให้เลือกครับ เลือกตัวนี้เลยครับ ตัว excel.current workbook นะครับ นี่ excel. นะครับ current workbook กดแท็บแบบนี้ วงเล็บเปิดวงเล็บปิดแบบนี้ได้เลย แล้วก็ enter ครับ นี่มาแล้วครับ นะครับ พิมพ์อย่างนี้ได้เลยนะครับ blank query นะครับ ตรงนี้เราก็อาจจะเปลี่ยนชื่อนะครับ เป็น อะไรดี mix data ก็แล้วกันครับ แล้วก็ enter ครับ แบบนี้นะ มันก็จะได้ขึ้นมา 2 คอลัมน์ เป็นคอลัมน์ content ซึ่ง มีข้อมูลเป็น table อยู่ข้างในครับ แล้วก็คอลัมน์ name name เราไม่เอานะครับ เพราะว่า name เราไม่สนใจมันนะครับ name นี่คือชื่อของ table นะครับ คลิกขวาครับ แล้วก็ remove ไปได้เลย ตรงนี้ครับ เราก็คลิกที่เครื่องหมายนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ คลิกครับแบบนี้นะครับ มันก็จะให้โหลดข้อมูลนะครับ ก็บอกว่าในข้อมูลชุดนี้ข้อมูลชุดนี้มีทั้งหมด 3 table นะ ถ้าเราคลิกตรงที่ว่างๆตรงนี้นะครับ ก็จะเห็น preview ด้านล่างแบบนี้ คลิกครับ จะเห็น preview ด้านล่างแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะคลิกอย่างนี้ได้เลย คลิกเสร็จนะครับ ก็จะบอกว่ามี 2 คอลัมน์ เราจะเอาข้อมูลคอลัมน์ไหนก็ได้นะครับ ในที่นี้เราจะเอาทั้ง 2 คอลัมน์เลยนะ แล้วก็ผมจะไม่ติ๊กตรงนี้นะครับ name prefix ผมจะไม่เอา แบบนี้ แล้วก็กดโอเคไป เรียบร้อยครับ จะได้ข้อมูลมา ซึ่งหน้าตาจะคล้ายๆกับการ append query ที่นี่นะครับ นี่ append query ก็จะคล้ายกัน แต่นี่เป็นเทคนิคของการใช้ เป็น excel.current workbook นะครับ แบบนี้ เรียบร้อยครับ วิธีการนำไปใช้นะครับ ใน Excel ก็คือมาที่ close and load ครับ แล้วก็เลือก close and load แบบนี้ นะครับ ของบางคนก็อาจจะ close and load เป็น table เลยนะครับ แต่ว่าเครื่องผม จะมาเป็น query connection แบบนี้ครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะ แล้วก็คลิกขวาครับ แล้วก็เลือก load to ครับ แล้วก็ load to เป็น table ไปไว้ที่ new worksheet ก็ได้ครับ แล้วก็กดโอเค นี่ เรียบร้อยครับ ก็จะได้ข้อมูลครับ เรียงต่อกันนะครับ แบบนี้ ถ้าเกิดมี 10 ชีตมันก็จะเรียงกัน 10 ชีตมี 100 ชีตก็จะเรียงกัน 100 ชีตครับ ลองเอาไปใช้ดูนะ จากนั้นก็เอาข้อมูลนี้ไปทำเป็น pivot table ก็ได้ครับ แล้วไปสร้างชาร์ตต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ